ตอนนี้เราก็อยู่ย่านที่เขาเรียกย่านทงแดมุน
ย่านนี้
แถวเนี้ยเขาเรียกทงแดมุนทั้งหมด
อ๋อย่านนี้คือทงแดมุน
ครับก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับก็จะมีอาคารห้างสรรพสินค้าโอ้โหอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ
มันคืออะไรครับอาจารย์ ครับ ครับ อ๋อก็
อย่างด้านหน้านี้ก็เป็นห้างโดต้านะโดต้า
โดต้านะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดมาเกาหลีเนี่ยพลาดไม่ได้คือ2ตลาดเลยก็คือเมียงดงที่เราไปมาแล้ว
นะ อันนั้นก็ยังคล้ายๆสยามสแควร์บ้านเรา
และตอนนี้ ครับและที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ก็คือทงแดมุนก็คือจะมีเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะแยะ
ครับ เขาเป็นพวกแหล่งแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าสไตล์เกาหลี
นะครับ ครับ
นะครับซึ่งคนไทยก็ชอบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆเก็บภาพแล้วก็ไปหาแหล่งช้อปปิ้งซื้อของไปฝากคนที่บ้านดีกว่า